คุณเคยสังเกตไหมว่าสายตาและความจำของตัวเองดูเหมือนจะถดถอยไปพร้อมกัน วันหนึ่งจำไม่ได้ว่าวางกุญแจไว้ไหน อีกวันต้องหรี่ตาอ่านข่าวในโทรศัพท์ ทุกอย่างเริ่มพร่ามัว ทั้งภาพที่มองเห็นและความคิดในหัว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ งานวิจัยหนึ่งพบว่าผู้สูงอายุจำนวนมากมักมีปัญหาความจำและสายตาควบคู่กัน นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการเสื่อมถอยสองทาง ซึ่งน่ากังวลตรงที่มันเกิดเร็ว และเงียบกว่าที่เราคิด แต่สิ่งที่หลายคลินิกไม่ค่อยบอกคือ ปัญหานี้ไม่ได้เริ่มจากดวงตาหรือสมองโดยตรง หากเริ่มจากเส้นทางเล็กๆที่เชื่อมสองอวัยวะนี้เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือด เส้นประสาท และแหล่งพลังงานในเซลล์ เมื่อเส้นทางเหล่านี้ไหลเวียนไม่ดี สัญญาณก็ส่งช้าลง สายตาแย่ลง ความจำก็ค่อยๆเลือนหาย ข่าวดีคือ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งยาแพง หรือการฝึกสมองที่ซับซ้อนเสมอไป บางครั้งจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟู อาจอยู่ในครัวที่เราคุ้นเคยนี่เอง ทางออกอยู่ในครัวไม่ใช่ในตู้ยา หลายคนเชื่อว่าการดูแลสายตาและความจำต้องใช้ยา แว่นใหม่หรือโปรแกรมฝึกสมอง แต่ความจริงคือสิ่งที่เลี้ยงสมองและดวงตาอยู่ในอาหารที่เรากินทุกวัน อาหารธรรมดา ราคาย่อมเยา แต่มีสารอาหารครบถ้วน สามารถช่วยฟื้นการเชื่อมต่อระหว่างตากับสมองได้ ผมชื่อหมอสมชาย ทำงานดูแลผู้สูงอายุมากกว่า สามสิบ ปี ทุกสัปดาห์ผมได้เห็นหลายคนกลับมาสดใสขึ้น แข็งแรงขึ้น ด้วยวิธีง่ายๆที่ทำได้จริง หากคุณกำลังมองหาทางดูแลสมองให้ปลอดโปร่งและสายตาแจ่มชัด คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราไม่พูดถึงอาการ แต่จะพูดถึงการฟื้นฟู เพราะเมื่อการเชื่อมต่อเริ่มจางหาย คุณไม่ได้เสียแค่สายตา แต่เสียโอกาสในการรับรู้โลกรอบตัว อ่านลายมือหลาน ร้องเพลงคุ้นเคย หรือเดินเข้าห้องแล้วลืมว่ามาทำอะไร แต่คุณยังมีความหวัง และการเปลี่ยนแปลงอาจเริ่มจากผักหัวธรรมดาเพียงไม่กี่ชนิด ชนิดที่หนึ่ง บีตรูท บีตรูท ไม่ใช่แค่ผักสีสวยสำหรับทำน้ำ แต่เป็นตัวชอกวยส่งออกซิเจนไปยังสมองและดวงตา เมื่ออายุมากขึ้นปัญหาไม่ใช่สมองไม่ทำงาน แต่เป็นเลือดไหลเวียนไม่พอ บีตรูทมีสารธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดขยาย ส่งออกซิเจนไปยังจอประสาทตาและสมองส่วนหน้าได้ดีขึ้น มีการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ดื่มหรือลองกินบีตรูทเป็นประจำ การเชื่อมต่อในสมองดีขึ้น โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและการมองเห็น นั่นหมายความว่าบีตรูทไม่ได้ดีแค่หัวใจ แต่ยังช่วยบำรุงสมองและสายตาไปพร้อมกัน ผู้ป่วยวัย เจ็ดสิบ กว่าคนหนึ่งเคยลืมหน้าคนใกล้ตัวและอ่านป้ายถนนผิดหลังจากเพิ่มบีตรูทครึ่งถ้วยในมื้ออาหาร สัปดาห์ละไม่กี่ครั้งผ่านไปสองเดือน สายตาและความไวของความคิดก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นผลจากการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้น บีตรูทยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการมองไม่ชัดในผู้สูงอายุ วิธีใช้ก็ง่าย นึ่งหรืออบและหั่นใส่สลัดหรือปั่นเป็นเครื่องดื่ม เริ่มจากปริมาณน้อย สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอ นอกจากนี้บีตรูทยังช่วยเพิ่มพลังงานให้เซลล์ทำให้รู้สึกสดชื่น คิดได้ชัดขึ้น เลือดไหลดี พลังมากขึ้น ความคิดก็แจ่มใส บีตรูทไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นพลังที่ช่วยเชื่อมสายตาและสมองให้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง และในตอนต่อไป คุณจะได้รู้ว่าผักหัวสีส้มอย่างแครอทสามารถปกป้องอะไรได้บ้าง อย่าลืมติดตามช่องเข้าใจวัยเพื่อดูแลสุขภาพไปด้วยกัน ชนิดที่สอง แครอท แครอทเป็นผักที่หลายคนรู้ว่าดีต่อสายตา แต่ความจริงแล้วประโยชน์ของมันมากกว่านั้น แครอทไม่เพียงช่วยให้มองเห็นดีขึ้น แต่ยังช่วยปกป้องจอประสาทตา และทำให้สัญญาณจากตาส่งไปถึงสมองได้ชัดเจนขึ้น แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ วิตามินนี้จำเป็นต่อการมองเห็นในที่แสงน้อย หากขาดวิตามิน เอ ไม่เพียงแต่มองไม่ชัด แต่การส่งสัญญาณภาพไปยังสมองก็จะช้าลง ทำให้คิดช้า ความจำลดลง และตอบสนองไม่ทัน ใจ สมองของเรารับข้อมูลมากกว่าครึ่งจากการมองเห็น เมื่อภาพที่ส่งไปไม่ชัด สมองก็ทำงานช้าลงไปด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่แครอทช่วยทั้งสายตาและความคิดให้ดีขึ้นพร้อมกัน แครอทยังมีลูทีนซึ่งสะสมอยู่ที่จุดรับภาพ ทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดธรรมชาติ ช่วยกรองแสงที่เป็นอันตราย และลดความเสื่อมของเซลล์ ผู้สูงอายุที่ได้รับลูทีนเพียงพอมักมีสมาธิและการตอบสนองที่ดีกว่า นอกจากนี้แครอทยังมีสารธรรมชาติที่ช่วยลดการอักเสบในเนื้อเยื่อประสาท การอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สายตาพร่ามัวและความจำลดลง การกินแครอทเป็นประจำจึงช่วยให้สมองฟื้นตัวได้อย่างค่อยเป็นค่อยไป วิธีกินแครอทง่ายมาก นึ่งหรือผัดเบาๆกับน้ำมันเล็กน้อย จะช่วยให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น น้ำแครอทคั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดี หากกินคู่กับอาหารอื่นเพื่อลดการขึ้นของน้ำตาลในเลือด ซุปแครอทอุ่นๆ ก็ช่วยบำรุงทั้งร่างกายและสมองได้ดี สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ดวงตาไม่ได้แค่ส่งข้อมูลไปสมอง แต่ยังรับคำสั่งกลับมาด้วย เมื่อเส้นทางนี้อ่อนลง การโฟกัสสายตาก็ช้าลง แครอทช่วยให้การควบคุมการมองเห็นกลับมาดีขึ้น มองชัดและควบคุมสายตาได้มั่นคงกว่าเดิม ชนิดที่ สาม มันเทศ หลายคนเริ่มสนใจน้ำตาลในเลือดก็ต่อเมื่อป่วย แต่สมองต้องการพลังงานสม่ำเสมอตลอดเวลา แม้สมองจะมีน้ำหนักไม่มาก แต่ใช้พลังงานจำนวนมาก และไม่สามารถเก็บสำรองได้ หากน้ำตาลตกเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้มึนงง มองไม่ชัดและลืมง่าย มันเทศจึงเป็นอาหารที่เหมาะมาก เพราะให้พลังงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำให้น้ำตาลขึ้นลงเร็ว ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และจอประสาทตาได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่อง มันเทศยังมีวิตามิน บี หก ซึ่งช่วยสร้างสรรค์สื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำอารมณ์และการมองเห็น หากขาดวิตามินนี้ การคิดและการตอบสนองจะช้าลงเมื่อได้รับเพียงพอ สมองและสายตาจะทำงานดีขึ้น มันเทศสีม่วงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบในสมอง และปกป้องจอประสาทตาทำให้ความจำและการมองเห็นคงที่มากขึ้นใยอาหารในมันเทศช่วยให้น้ำตาลดูดซึมช้า ลดความผันผวนของพลังงาน ซึ่งสำคัญต่อดวงตาและสมองที่ต้องการความสม่ำเสมอ การกินมันเทศทำได้ง่าย นึ่ง ต้ม หรืออบ กินคู่กับไข่ ถั่ว หรือโยเกิร์ต จะช่วยให้อิ่มนานและมีพลังงานต่อเนื่อง มันเทศไม่ใช่ยาวิเศษ แต่ให้ความมั่นคง และสำหรับความจำกับสายตาความมั่นคงคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด เมื่อผักหัวทั้งสามชนิดทำงานร่วมกัน ชนิดหนึ่งช่วยการไหลเวียน ชนิดหนึ่งทำให้สัญญาณชัด และอีกชนิดให้พลังงานสม่ำเสมอ การนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คือก้าวเล็กๆที่ทรงพลัง ซึ่งเราจะพูดถึงต่อไปในตอนหน้า อย่าลืมติดตามช่องเข้าใจวัย เพื่อดูแลสุขภาพไปด้วยกัน การผสมผสานผักหัวทั้งสามเข้าสู่มื้ออาหารได้อย่างง่ายดาย เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบีทรูท แครอทและมันเทศมีบทบาทสำคัญต่อความจำและสายตา คำถามต่อมาคือจะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรให้เป็นธรรมชาติและไม่กดดัน คำตอบอยู่ที่การเลือกและเตรียมอาหารอย่างยืดหยุ่น ให้เข้ากับจังหวะชีวิตของคุณในตอนเช้า แทนขนมปังหรืออาหารสำเร็จรูป ลองบดมันเทศสอบครึ่งหัว โรยอบเชยเล็กน้อย กินคู่กับโยเกิร์ตหรือเนยถั่ว เมนูนี้ช่วยให้อุ่นท้อง ให้พลังงานสม่ำเสมอ ทำให้สมองปลอดโปร่งและสายตาไม่ล้าง่าย มื้อกลางวัน เลือกอาหารที่มีสีสันสดใส สลัดจานเล็กจะพิเศษขึ้นทันที เมื่อเพิ่มแครอทสไลซ์บางและบีทรูทหนึ่ง หากไม่ชอบเคี้ยว สามารถปั่นรวมกับกล้วยเล็กน้อยและน้ำเปล่า เป็นเครื่องดื่มธรรมชาติที่ดีต่อสมองและดวงตา มื้อเย็นเป็นช่วงเวลาฟื้นฟูร่างกาย ลองอบบีทรูท แครอทและมันเทศ หั่นชิ้นพอดี คลุกน้ำมันมะกอกเล็กน้อย อบจนหอมนุ่ม กินคู่กับโปรตีนที่คุณชอบ จะได้มื้อเย็นที่ย่อยง่ายและอิ่มสบาย ไม่จำเป็นต้องกินทั้งสามชนิดทุกวัน เพียงสลับกันสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เพียงพอ เช่น ต้นสัปดาห์ดื่มน้ำบีทรูท กลางสัปดาห์ซุปแครอทและปลายสัปดาห์ อามันเทศสอบ ความสม่ำเสมอเล็กๆนี้จะค่อยๆฟื้นฟูร่างกายโดยไม่รู้สึกฝืน เมื่อคุณเริ่มใส่ใจอาหาร ไม่ใช่แค่สายตาและความจำที่ดีขึ้น แต่จิตใจก็สงบและชัดเจนขึ้นด้วย นี่คือพลังของการดูแลตัวเองอย่างตั้งใจ ซึ่งยาใดก็ทดแทนไม่ได้ หากคุณดูแลคนที่รัก ลองชวนกันเตรียมอาหารง่ายๆ การล้าง หั่น ชิม เป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสอย่างอ่อนโยน และยังเป็นการเชื่อมใจระหว่างกัน ผักหัวทั้งสามไม่ใช่อาหารราคาแพง แต่ใกล้ตัว หาได้ง่าย เริ่มจากการเปลี่ยนเล็กๆ เลือกหนึ่งอย่างใส่ในเมนูสัปดาห์นี้ แล้วสังเกตตัวเอง อาจรู้สึกเหนื่อยน้อยลง สายตาสบายขึ้น หรือความคิดปลอดโปร่งกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการตอบสนองของร่างกายเมื่อได้รับการดูแลที่ถูกต้อง หากทำต่อเนื่อง การเชื่อมต่อระหว่างสมองและดวงตาจะค่อยๆ กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สุขภาพที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากโรงพยาบาล แต่เริ่มจากครัวของคุณ จากการเลือกอาหารอย่างตั้งใจและความเชื่อเล็กๆ ว่าร่างกายยังฟื้นฟูได้เสมอ หากไม่มีใครบอกคุณมาก่อน ขอให้รู้ไว้ว่าคุณยังไม่สายเกินไป สมองยังรับฟัง ดวงตายังพยายามมองเห็น ร่างกายยังทำงานเพื่อคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือก้าวเข้าไปดูแลมันอย่างอ่อนโยน เริ่มจากผักหัวหนึ่งชนิด แล้วฟังร่างกายตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้คือสัญญาณของการฟื้นตัวที่แท้จริง หากเนื้อหานี้ให้กำลังใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือจุดเริ่มต้นแล้ว ขอบคุณที่รับฟังและเชื่อมั่น การดูแลความจำและสายตาไม่ใช่เส้นทางเดียวดาย อย่าลืมติดตามช่องเข้าใจวัย เพื่อเดินไปด้วยกันอย่างอบอุ่นและมั่นคง